สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาถอนเงินจาก Shopee Pay เข้าบัญชีธนาคารของเรากันค่ะ จากหน้าหลักของแอป Shopee นะคะ ให้เข้าไปที่ Shopee Pay ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ สามารถกดไปที่โอนเงินได้เลยนะคะ แต่แม่โบจะกดเข้าไปที่ดูยอดเงินให้ดูก่อน ตอนนี้ยอดเงินมีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสองบาทเก้าสิบเก้า สตางค์นะคะ จากนั้นก็กดไปที่โอนค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ บรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองเนี่ย จะเป็นการโอนเข้า Shopee Pay ไอ ดี อื่นนะคะ ให้เราเลือกบรรทัดที่สามค่ะ ไปยังบัญชีธนาคาร ต่อมานะคะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าไปเพิ่มบัญชีธนาคารค่ะ จากนั้นให้เรากดบวกเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อใช้จ่ายค่ะ ต่อมาก็ใส่รหัสผ่านหกหลักค่ะ แล้วก็เลือกธนาคารได้เลยว่าเราจะใช้ธนาคารไหนนะคะ สมมุติว่าเลือกไปที่แบงก์กรุงไทย ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เราทำการล็อกอินต่างๆ เข้าแบงก์กรุงไทยไปค่ะ ถ้าเป็นแบงก์อื่นนะคะ เช่น เอส ซี บี ก็ล็อกอินเข้าทำรายการเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนการทำรายการนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ทำตามที่เขาแนะนำได้เลย เมื่อเราทำตามขั้นตอนเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นบัญชีธนาคารแบบนี้นะคะ ให้เราติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการถอนเงินค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าธรรมเนียมการถอนเงินครั้งนี้ฟรีนะคะ เพราะว่าเราจะได้สิทธิ์สำหรับสัปดาห์นี้หนึ่งครั้ง ส่วนยอดเงินการถอนเนี่ยขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาท ถ้าสมมุติว่าเรามียอดเงินเป็นเศษอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ให้เราฝากเข้า Shopee Pay ไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เพื่อทำการถอนยอดทั้งหมดออกนะคะ แล้วก็สามารถกดยืนยันเพื่อถอนออกได้เลย อันนี้เดี๋ยวแม่โบขอถอนออกให้ดู หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ให้เราใส่จำนวนเงินเข้าไป แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ เขาก็จะทวนรายการให้เรา ถ้ารายการถูกต้องแล้วก็ให้เรากดไปที่ยืนยันค่ะ ต่อมาก็ให้ใส่รหัสผ่านหกหลัก เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดการถอนเงินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูยอดเงินที่เหลือกันค่ะ นี่ค่ะ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาวิธีการถอนเงินออกอยู่นะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ